สวัสดีค่ะ วันนี้แดดออกก็พาลูกออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ โอ้ยแดดดีมาก ได้ยินเสียงนกร้อง <laughs> ได้ยินเสียงนกร้องกันไหม อากาศดีมากเลย 3 องศา แล้วก็เราก็ไม่ได้ใส่ถุงมือเหมือนเดิม
มามี
จ้า
ไป
เดี๋ยวพาลูกเดินเล่นนะคะ อากาศดีมากเลย วิตามินดีแบบ สุดยอดนี่ จะพาเข้าป่านะคะ พาลูกสาวเข้าป่าด้วยเหมือนกัน โอเคทุกคน go อากาศดี อันนี้เราจะพาเข้าป่าข้างบนกันนะคะ แบบ วิวสวย ต้นไม้ต้นสูงมาก ตันแตน ตันแตน ไหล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  ถืออะไรลูกไหนขอดูหน่อยได้ไหมคะ ขอดูหน่อยได้ไหมคะไหนไหนไหนมามีดูหน่อยสิไหนแบร์หน่อยสิ โอ้ยลูกอะไรเนี่ย โอเค วันนี้เราจะเข้าป่าใช่ไหมลูก เฮ้ยไม่ใช่ขี้หมา ใช่ขี้หมาที่ไหนไหนขี้หมาไม่มี โอ้ยดูนี่ เฟิร์นมอส ป่ะ เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า มีคนมาเดิน เขาก็เดินเล่นนะคะ เดินเดินเข้าป่าปะ Let's go ไปลูกอ่ะเดินไป เดินดีๆนะ <laughs> เสียงนก นก นี่ เต็มเลย เออ เต็มเลย ลูกสน ลูกโอ๊ก ไปลูกไป ฮะ เออ เจออีกแล้ว อุ้ยต้นมีอันนี้สวยมากเลยอ่ะ ดิ ธรรมชาติ ธรรมชาติสุดๆ พอเข้าฤดูใบไม้ผลิปุ๊บทุกอย่างก็ตื่นหมดเลย เจออีกแล้วเหรอ ไป เออ หืม อ๋อ เจอสองอันเหรอ ใช่สองอันเหรอ จะมีมาทางนี้ไหม มาทางนี้มาขึ้นทางนี้มา จะมินเดินนำหน้าหมามีสิลูก เออไป จะมินเดินนำหน้าหมามีนะ มาทางนี้ลูกมาทางนี้ มาทางนู้น ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ดูสิ อุ๊ยอุ๊ย จัสมิน เซมอย มอยสิมอย <laughs> ไปขึ้นไปข้างบน เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนู้นจัสมิน เราจะเดินขึ้นไปข้างหลังตรงนู้นลูกปะ มานี่ มานี่ ไปเร็ว ไปเร็ว ไหนหมีชื่ออะไร จัสมิน หมีชื่ออะไรนะ จัสมิน หมีชื่ออะไรนะ
กาหัว
อ๋อ หมีชื่อกาโห เดี๋ยวเราจะพาลูกเดิน อุ้ย เดินเส้นนี้นะคะ ตืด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 เลาะข้างบน ไปลูก ไปเลยลูก ชันนิดนึง อึ๊บ อึ๊บ มันชันนิดนึงแต่สวย สวยไหม เออ สวยไหม พอแดดออกแล้วยิ่งสวยไปเลยอ่ะ นี่ พาลูกมาเดินป่าหลังบ้านนะคะ อึ๊บ เก่งเก่ง โฟกัสไหมเนี่ย นี่ ไปทางไหนต่อ ไปทางนู้นไง ลูกสาวอยากกินไอศกรีมค่ะ <laughs> ต้องรีบกลับด่วน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เดินดีๆนะ อึ๊บ เออฮัลโหลกินไอศครีม จัดมีนหยุดก่อนนะ มันชันแป๊บหนึ่ง เดินช้าๆจัดมีน